การฝึกเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้น จากสมมุติว่าตอนแรกคุณคิดว่าแบบโอ้ยฉันเนี่ยทำผิดพลาดอะไรมากเกินไปละชีวิตนี้คงไม่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็มันจะทำให้คุณอะเปลี่ยนความคิดได้จากพวกคำถามพวกนี้คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า ความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะแล้วก็จริงๆแล้วทุกคนก็เคยผิดพลาดเหมือนกันนั่นแหละ ตัวเราก็จะนำบทเรียนจากความผิดพลาดเนี้ยไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเห็นไหมความคิดมันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม หรือว่าถ้าสมมติว่า คุณอะ มาตำหนิติเตียนตัวเองมีความคิดที่แบบไหลเข้ามาในหัวว่า คนอื่นน่าจะมองว่าฉันเป็นคนน่าเบื่อแน่ๆเลย แล้วสมมติว่าคุณอะมาทบทวนความคิดละพิจารณาวิเคราะห์ทุกอย่างละใช่ไหมแล้วก็ตั้งคำถามกับความคิดแล้วละคุณก็จะเปลี่ยนความคิดตัวเองไปคุณก็จะอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วอะ ฉันก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าคนอื่นคิดยังไงกับฉันถูกไหมซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละจะไปรู้ได้ไงว่าคนอื่นคิดใช่ป่ะเราอะตีความมโนไปเองทั้งนั้นแหละ ก็แบบเราก็บอกตัวเองได้ว่าเรากังวลไปเองนะซึ่งถ้าสมมติเราอยากรู้จริงๆว่าคนอื่นคิดยังไงก็แค่ลองไปถามเขา ถามเขาตรงๆไปเลยว่าเธอคิดยังไงกับฉันอะ ก็จะได้รู้ความจริงว่าเขาคิดยังไงกับเราจริงๆนะ